กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เห็นไหมพี่น้องน้องสาวโซ่บอกแล้วนะเยอะเกินนะคะ จับไม่ถูกทางเลย แต่น้องสาวโซ่บอกอยู่นะตอนของวันที่ 4 นะ ถ้าใครไม่ชอบห้ามตามนะคะ เพราะว่าไม่น่ามาไม่มาจริงๆนะพี่น้องนะโพดโพส้มโอบุกโมบุกแตงนะคะ เงินหลายพี่น้อง โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะเนาะว่าสายด่วนมาไหมไม่มา มาตัวกลับเห็นไหม7557นั่นน่ะว่าไม่มามาตัวกลับจริงๆนะคะ57นั่นนะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวน้องสาวโซ่ให้ดูนะเนี่ยของวันที่ 4 มาตัวไหนล่ะ มาตัวกลับนั่นน่ะเห็นไหมมี 15 ก็ต้องมี 57 มาเฉพาะกิจโพดโพบุกโมบุกแตงนะคะ เงินหลายพี่น้อง เห็นไหม มาตามที่พูดจริงๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็น 8558 นะคะ 1331 นะคะ 9339 7007 นะคะ แล้วก็จะเป็น 9009 วันนี้ใจดีใจดีมีแถม 47 นะคะ 47 ตัวเดียวนะแถมตัวเดียวนะคะ ก็อย่าลืมนะ อย่าลืม 63 คำนวณไม่เจอหรอกพี่น้อง 63 นะ 60 ก็คำนวณไม่เจอนะคะเอาไปเผื่อนะคะพี่น้อง จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปนะคะ ก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า